อืม
หมามันคืออยู่ได้เนาะ
นั่นเนี่ย
ไปในปราสาทมันบ่ย้านผีเนาะคนละย้านมาเนี่ย
นั่นเนี่ย
โอ้
หมาไม่รู้จักไง
ฮะ
ก็หมาไม่รู้จักผีไง
เอ๊ะเราจะไปปากช่องนี่ตรงไหนเฮ้เขาพระสุเมรุนี่ฮะ คืออยากไปแต่ว่าบาด
ไปพอมีอีโตนะ แต่ก่อน บัดนี้มึงได้เบิ่ง
ให้ ให้บอสนอนไปพอมีดิโตซะว่าสลบก็ แก้วน้ำมามีมีอีโตติ
มีมีอีโตก็คือมีอีโตขี่ลอยเลยแหละพี่ตะวันเหาะวันวัน
เจ้าพ่อมักแต่มีดเนาะพี่นี่เนาะ
ฮะแต่คือบ่ถอดเกิบพี่ตะวัน
พ่อพี่ตะวันมักแต่มีดเฮ้ยหัวโทษ
ใส่ขึ้นไปยังเกิบ
ขอเขามากกัน
พากันใส่เกิบขึ้นไปยัง
จักแล้วลืมข้าวเห็นหลวงพ่อใส่กัน
เห็นหลวงพ่อใส่ก็เลยใส่ตาม
หลวงพ่อเพิ่นก็ใส่ไปตัว
แม่นอยู่
บ้านแล้วแม่
ลืมข้าว
ปวดได้บ่
สุเมน
หลวงพ่อมีไฟบ่นี่จ้าหรือปั่นไฟบ่
เขาพระสุเมรุปากช่อง
เอาพ่อนเพิ่นยางมาพี่เดี๋ยวเกิดมา
นะย่างไปใส่
พี่โอ้ยพี่รองเท้าหลวงพ่อมาหลายแต่เฮ้ยแม่นของไผนี่
เอาแล้วย่างเพิ่นไว้เพิ่นเกิด เอาถือเอา
คือจังมีรองเท้าหลายคู่คือจังมีคนอยู่นำหลวงพ่อ